สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังข่าวสั้นของทางอสกหอยู่เสมอ เข้ามาแล้วนะคะ รบกวนช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า เมื่อช่วงหัวค่ำประมาณ 2 ทุ่ม 15 ที่ผ่านมา มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร พันเอกหญิง คุณหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม ทุกคนคุ้นๆไหมเอ่ย คุณวันเพ็ญ จันทร์หอม ในปีนี้มีการประกาศออกมาประมาณ 3-4 ครั้ง มีการอัพตำแหน่งแบบรัวๆเลย แล้ววันนี้สิ่งที่น่าสังเกตมากที่สุด ก็คือเขามีชื่อนำหน้าว่าคุณหญิงด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ย จะเป็นชื่อปกติ ไม่ได้มีคำว่าคุณหญิง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเขาได้มีคำนำหน้าว่าคุณหญิงตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเค เราไปดูข่าวกันนะคะ มีการประกาศออกมาในวันที่ 9 สิงหาคม โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร พันตรีหญิง คุณหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรระบุว่า ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ ปี พ.ศ. 2560 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคล ของราชการในพระองค์ปี พ.ศ. 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2547 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรให้แก่ พันโทหญิง คุณหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม เป็นพันเอกหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ประกาศ ณ วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ต่อจากนั้นยังไม่พอนะคะ ในเวลา 2 ทุ่ม 38 นาทีก็มีการประกาศราชกิจจานุเบกษาถัดมาออกมาอีกหนึ่งฉบับ โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร2นาย ในวันที่ 9 สิงหาคม ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรระบุว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์จำนวน2นายดังนี้ 1. พันโทหญิงมะลิ นาสินพร้อม เป็นพันเอกหญิง 2. พันตรีหญิงคุณหญิงลาพิษ สนิทวงศ์ณอยุธยา เป็นพันโทหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ประกาศ ณ วันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน นะคะ วันนี้สรุปแล้วก็คือจะมีทั้งหมด 3 ราย รายแรกที่เราได้เอ่ยไปก็คือคุณวันเพ็ญจันทร์หอม เป็นคุณหญิงเหมือนกัน คนนี้เนี่ยเราได้ยินชื่อมาบ่อยมาก ทุกคนก็อาจจะได้เห็นภาพนะ เดี๋ยวเราก็มีภาพขึ้นให้ แต่ว่าภาพเนี่ยก็จะได้มาจากทางอาจารย์สมศักดิ์ ซึ่งหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูเลยนะคะว่าใช่หรอ ถูกต้องหรือ ใช่ไหม คนเดียวกันหรอ นะ ก็มีความสังเกตสังกากัน แล้วก็พยายามที่จะแสดงความคิดเห็นด้วยว่า เอ๊ะ มันดูแปลกๆหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ที่ชื่อบนหน้าอกเนี่ยก็จะมีป้ายชื่ออยู่แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูสองท่านนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า อยู่คนหนึ่งก็เป็นคุณหญิงเหมือนกัน ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นปกติ ดังนั้นวันนี้จึงมี3ท่านนี้นะคะ ที่เรายกตัวอย่างมาให้เห็น แต่เราไม่แน่ใจนะว่าเดี๋ยวกลางดึกจะมีอะไรออกมาอีกหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ก็จะมี3ท่านนี้นะ2ท่านหลังเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีอะไรออกมาอีกไม่ทราบ แต่ว่าณวันนี้เราก็จะไปเจาะลึกกับคนที่เราเคยได้ยินกันมา ในปีนี้เนี่ยได้ยินมาไม่ต่ำกว่า4ครั้งแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของคุณวันเพ็ญจันทร์หอมกันค่ะ เราไปดูที่ข่าวของทางสื่อประชาไทได้นำรวบรวมมาเอาไว้นะคะ บอกว่าพระราชทานเครื่องราชฝ่ายในชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่พันโทหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม แล้วก็ไม่พบรายชื่อของผู้รับสนองด้วย ข่าวอันนี้นะคะทางประชาไทเนี่ยเขานำขึ้นมาเขียนรวมกันเป็นสกู๊ปพิเศษนะคะในวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ก็คือถัดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่พันโทหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม ไม่มีชื่อผู้รับสนอง พบว่าช่วงระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือนที่แล้ว พันโทหญิงวันเพ็ญสามารถที่จะได้รับการเลื่อนขั้นถึง 2 ตำแหน่ง คุณฟังดีๆนะ เมื่อสักครู่นี้มิอ่าน มันเป็นข่าวของเมื่อวันที่ 17 ณ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้เป็นคุณหญิงเลยนะ ยังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่เลย แต่ว่ามียศทางทหารถูกไหมคะ แต่ณวันนี้เนี่ยที่มีเพิ่งอ่านไปก็คือในวันที่ 9 สิงหาคม เขามียศเป็นคุณหญิงแล้ว คืออัพตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ 17 กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 16 กรกฎาคม เรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเรียกสั้นๆเป็นในหลวงรัชกาลที่ 10 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้า แก่พันโทหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 อันหนึ่ง ท้ายเอกสารไม่ปรากฏชื่อผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ภายในระยะเวลา 3 เดือนกว่า สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งได้ถึง 2 ตำแหน่ง ก่อนหน้านี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศในวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร ระบุว่าในหลวงรัชกาลที่ 10 มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรแก่ร้อยเอกหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม ฟังดีๆนะคะ ร้อยเอกหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม ขึ้นมาเป็นพันตรีหญิง มีผลในวันที่ 26 มีนาคม ปีพ.ศ.
2567 ต่อมา เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรแก่วันเพ็ญ จันทร์หอมอีกครั้ง โดยได้เลื่อนยศจากพันตรีหญิงขึ้นมาเป็นพันโทหญิง มีผลเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน ปี พ.ศ. 2567 คุณดูเส้นทางนะคะ ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือน ขึ้นมาอย่างเร็วมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ปรากฏชื่อผู้รับสนองในทั้งสองประกาศเลย ถ้าดูจากไทม์ไลน์ของคนคนนี้นะคะ ในวันที่ 28 มีนาคม เขาได้เลื่อนจากร้อยเอกหญิงขึ้นมาเป็นพันตรีหญิง ต่อมาในวันที่ 2 กรกฎาคมมีการประกาศออกมาจากพันตรีหญิง ให้เพิ่มมาเป็นพันโทหญิง ต่อมาในวันที่ 16 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2567 ก็มีการประกาศเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ชั้นตติยจุลจอมเกล้าแก่พันโทหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม จะสังเกตเห็นได้ว่าในวันที่ 16 กรกฎาคม เขายังไม่ได้มีคำนำหน้าว่าคุณหญิงเลย มาปรากฏข่าวอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 9 สิงหาคม จากพันโทหญิง คุณหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม ได้ขึ้นมาเป็นพันเอกหญิง คุณหญิง วันเพ็ญ จันทร์หอม ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูถึงการสังเกตของทางอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าเมื่อวันก่อนในปลายเดือนมิถุนายน จากพันตรีหญิงก็ขึ้นมาเป็นพันโทหญิง แล้วก็ได้รับเหรียญให้เป็นคุณหญิงด้วย อันนี้เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าย้อนกลับไปหาราชกิจจาในเดือนมิถุนายนมาอ่านนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาประกาศเอาไว้ว่า มีการพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรให้แก่พันตรีหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม เป็นพันโทหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายน แล้วก็มีการประกาศในวันที่ 2 กรกฎาคม สังเกตเห็นนะคะว่ามีอ่านว่าจากพันตรีหญิงวันเพ็ญได้ขึ้นมาเป็นพันโทหญิงวันเพ็ญ จันทร์หอม จะไม่ได้มีคำว่าคุณหญิง อันนี้มี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าอาจารย์สมศักดิ์ไปเอามาจากที่ใดนะคะอันนี้คือไล่เรียงยังไม่เห็นไทม์ไลน์เลยนะ ต่อมาอาจารย์สมศักดิ์ได้แจ้งว่า ณวันนี้เพียงแค่เดือนเศษต่อมาจากการที่ผ่านมา จากพันโทหญิงก็เลื่อนขั้นมาเป็นพันเอกหญิง ถ้านับจากร้อยเอกหญิงก็ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 4 เดือนเศษเท่านั้นเอง อยากจะแนะนำว่าจุดๆความจริงถ้าเกิดจะให้เป็นชั้นสูงสุดอะไรเสียทีเดียวเลยก็หมดเรื่อง แต่สิ่งที่คนเขาได้มีการพูดคุยกันไปมากกว่านั้นก็คือ ใช่เหรอ ใช่คนนี้แน่เหรอ เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีเคยพูดไปแล้วนะว่า เราก็พยายามที่จะไปเสาะแสวงหาเนาะว่าคุณวันเพ็ญจันทร์หอมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรก็ไปปรากฏเห็นตามสื่อโซเชียลอะไรต่างๆ ซึ่งเราคิดว่าไม่น่าจะใช่ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะ ที่ขึ้นมาแล้วก็มีบางคนก็เพ้อเจ้อเป็นตุเป็นตะ พอเราตามเข้าไปดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่คนที่ชื่อนี้ เราก็ไม่อยากจะส่งต่อข้อมูลนะคะ เหมือนที่หลายๆที่เขาทำกัน ในเมื่อมันมองแล้วว่ามันไม่ใช่เราก็ไม่อยากที่จะส่งต่อ ทีนี้มันก็มีการเปิดเผยออกมานะคะว่ามีภาพคนนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงรสนิยมเอยหรือว่าพาดพิงไปถึงเรื่องอื่น จนกระทั่งทำให้มีคนที่ปกป้องสถาบันนะคะหรือว่าสลิ่มเนี่ยแหละ พยายามที่จะแท็ก ให้พวกบรรดาหน่วยงานอะไรต่างๆ เข้ามาตรวจสอบในเรื่องของคอมเมนต์ที่มีการพาดพิง ก็เรียกได้ว่าเดือดกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ สามารถจะไปตามอ่านใน Facebook ของอาจารย์สมศักดิ์ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าคิดนะคะ ที่มีคนเขาก็ออกมาด่าอาจารย์สมศักดิ์แล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็น เงินพวกผมและเพื่อนในประเทศ ไม่ใช่เงินของอาจารย์สักหน่อย พวกผมยินดีที่จะจ่ายเพื่อความสุขของวงศาคณาญาติของท่าน และพวกผมต้องทำงานหาเงินกันงกงกชักหน้าไม่ถึงหลัง ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเช่าบ้าน ก็ต้องจ่าย แต่ก็ไม่เป็นไร เพียงขอให้ท่านได้ใช้เงินของพวกผมอย่างมีความสุขก็พอแล้ว อาจารย์จะเอาอะไรอีกล่ะครับ เพราะอ่านแล้วก็ซาบซึ้งมากๆนะคะ น้ำหูน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเราพบคนที่ปกป้องสถาบันแล้วหนึ่ง ค่ารองบาททุกชาติไปแล้วหนึ่ง ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าตัวเองนั้นลำบากไม่เป็นไร ไม่ว่าจะยากจนข้นแค้นอย่างไรก็ตาม ขอให้พระองค์ได้มีความสุข ได้เสวยสุขบนความสุขที่พระองค์ควรจะได้นั้นก็เพียงพอแล้ว มีความสุขแล้วถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้ว นอกจากนั้นยังมีความคิดเห็นเพิ่มเติมด้วยนะคะ บอกว่าคำถามก็คือเราได้อะไรจากตรงนี้ มีคนมาตอบด้วยบอกว่าไม่ได้อะไรหรอกมีแต่เสีย ส่วนแบ่งภาษีส่วนที่ควรจะมาดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีกว่านี้ มันก็กลายเป็นว่าจะต้องเสียไปในส่วนที่เอามาอัปเกรดหรือว่าอัพตำแหน่งให้กับข้าราชการพวกนี้นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะวิพากษ์วิจารณ์ไปในทำนองเดียวกันนะคะว่าเขาคือใครผิดคนหรือเปล่าบางคนก็ให้สังเกตป้ายชื่อนะคะซึ่งเราก็เห็นแหละว่ามันก็มีป้ายชื่อว่าคุณวันเพ็ญจันทร์หอม ก็ไม่น่าจะมีการผิดตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีคนสงสัยว่าเขาทำอะไรทำไมในระยะเวลาเพียงแค่4 เดือนสามารถอัพตำแหน่งได้รัวๆขนาดนี้ได้เครื่องราชด้วยได้เป็นคุณหญิงด้วยเขาทำงานอะไรกันน่ะ เราก็เลยนำความเห็นบางส่วนมาให้ทุกคนได้ดูนะคะบางคนก็บอกว่าคนนี้ชื่อผู้พันน้ำหวานชื่อจริงไม่ได้ชื่อจันเพนอันนี้เขาน่าจะพิมพ์ผิดหรืออาจจะเข้าใจผิดเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาชื่อคุณวันเพ็ญจันหอมไม่ใช่จันเพนมีบางคอมเมนต์ได้แสดงความคิดเห็นว่าคนนี้ใช่คนที่ดูแลคุณอีทหรือเปล่า เข้าใจว่าเขาน่าจะสื่อว่าคนนี้เป็นคนที่รับผิดชอบหรือว่าคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับคุณอีทศรีรัตน์หรือเปล่าอันนี้ไม่ confirm นะคะแต่ว่ามันมีคนแสดงความคิดเห็นแบบนี้จริงๆอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเห็นไหมคะว่ามันก็วุ่นวายอ่ะมันก็วุ่นวายเพราะว่าพอมีการประกาศแบบนี้ออกมาเหมือนที่เราตั้งข้อสังเกตนะคะว่าภายในระยะเวลา4 เดือนตั้งแต่มีนาคมจากร้อยเอกหญิงก็ขึ้นมาเป็นพันตรีหญิง จากพันตรีหญิงก็ขึ้นมาเป็นพันโทหญิงแล้วก็ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า จากนั้นก็เป็นคุณหญิงตามมา ต่อจากนั้นวันที่9สิงหาก็ได้ขึ้นจากพันโทหญิงมาเป็นพันเอกหญิง ต้องเป็นคุณงามความดีระดับไหน จะต้องมีความสำคัญขนาดไหนถึงได้รับการเลื่อนขั้นติดเทอร์โบได้ขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าจริงหรือไม่มีความน่าจะเป็นไปได้ไหมตามข้อมูลที่มีคนเอามาปล่อยนะคะว่าคนนี้เป็นคนที่คอยดูแล ทางคุณอีทหรือว่าคุณศรีรัตน์ ถ้าจริงก็คงจะไม่แปลกแล้วก็มีข่าวออกมาโดยตลอดว่าคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นรัชกาลที่11หรือว่ามกุฎราชกุมารก็คือองค์ทีปังกรนั่นเอง ดังนั้นการที่คนที่คอยดูแลคอยอำนวยความสะดวกคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับคุณศรีรัตน์ ก็น่าจะได้รับการปูนบำเหน็จหรือว่าได้รับการเลื่อนขั้นตามมาโอ้โหงานนี้ก็น่าจะมีอะไรสนุกสนุกตามออกมาอีกดังนั้นเพื่อนๆสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะว่าในเคสนี้คุณคิดว่าคุณวันเพ็ญจันหอมนั้นคือใคร ได้รับฟังข่าวแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ